การแก้สมการกำลังสอง ในที่นี้ก็คือเราต้องการหาค่า x ข้อที่ 1 x กำลังสองบวก 12x เท่ากับ0ตรงนี้จะเห็นได้ว่า ตัวแปร x เนี่ยเป็นตัวร่วม ดึง x ก็จะเหลือในวงเล็บเป็น x บวก 12 แล้วก็เท่ากับ0 2 factor นี้คูณกันเท่ากับ0นะแสดงว่า แต่ละ factor เนี่ยมันก็ เท่ากับ0ตอนนี้เราได้คำตอบตัวแรกคือ x เท่ากับ0ตัวหนึ่ง กับ วงเล็บ x บวก12เท่ากับ0อยากได้ค่า x ย้ายบวก12ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็น x เท่ากับลบ12มาดูข้อ2ข้อ2ตอนนี้จะมีอยู่3พจน์ x กำลังสองลบ 4x บวก3เท่ากับ0เราใช้วิธีการ แยก factor นะดูจากโจทย์เราสามารถแยก factor ได้ แล้วก็เราค่อยหาค่า x จากตัวนี้หาตัวเลข2ตัว ที่คูณกันแล้วต้องได้ บวก3เอามาบวกลบเอามาบวกกันต้องได้ลบ4ในที่นี้ ถ้าเราเอาลบ3คูณลบ1โอเคได้บวก3แล้วก็ ลบ3มาบวกกับลบ1ได้ลบ4นะเท่ากับตัวเลขตรงกลาง โอเค ใช้ได้ นะดังนั้นเราก็แยก factor ได้ x ลบ3คูณกับ x ลบ1 2 factor คูณกันเท่ากับ0แสดงว่าแต่ละ factor เนี่ย มันก็ เท่ากับ0แต่เราอยากได้ค่า x ย้ายข้างสมการตรงนี้จากลบย้ายไปก็เป็นบวกเนี่ยย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เช่นเดียวกัน ลบ1ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบวก1ได้คำตอบ นะคราวนี้มันจะมีอีกวิธีการ หนึ่ง นั่นก็คือ การใช้สูตร สูตรก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ 4ac นะทั้งหมดส่วน 2a abc ดูยังไง abc มาจากสมการในรูปทั่วไป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0เราเทียบเคียง นะเราเทียบเคียงจากตัวนี้ a ก็คือ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองตอนนี้ a เป็น 1แล้วก็ b เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x b เป็นลบ4นะ c เป็นค่าคงที่ซึ่งตอนนี้เป็น 3เราแทน ในสูตร ลบ b อันนี้จะเป็นลบของลบ4บวกลบ นะ b กำลังสองลบ4 a c ทั้งหมดส่วน 2a a ของเราเป็น1นะก็2คูณ1คำนวณ ตรงนี้ลบลบเป็นบวก อันนี้ได้16ลบกับ12นะได้ว่า4บวกลบรูท4ทั้งหมดส่วน2รูท4ก็คือ2จะเห็นได้ว่าในสูตรเนี่ยเป็นบวกลบนะบวกลบ แสดงว่าคำตอบเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัว คำตอบตัวหนึ่ง ก็คือ x บวก2ทั้งหมดส่วน2และอีกตัวหนึ่ง x ก็คือ4ลบ2ทั้งหมดส่วน2นะคำนวณต่อ อันนี้เป็น6ส่วน2ก็ได้ว่า x เป็น3อันนี้ ได้2ส่วน2ใช่ไหมตัดกันก็เหลือ1ได้คำตอบเท่ากันก็คือ x เป็น3กับ1สูตรเนี่ยมันจะ general มากกว่า กรณีที่คำตอบติดรูทเนี่ยก็หา ค่า x ขึ้นมาได้ แต่วิธีการแยก factor เนี่ยถ้าโจทย์มันไม่ยากเราก็ใช้วิธีการนี้ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนท้ายที่สุดคำตอบจะต้องเท่ากัน